ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจ ยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักสมัยยา
รักแผ่นพื้นดิน
รักแหล่งหากิน
รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมนายอำนาจชูควรนะครับนักสื่อสารสังคมนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมผลงานการแก้ไขปัญหาความยากจนของตำบลหัวถนนนะครับ ซึ่งตำบลหัวถนนของเรานะครับตอนนี้ได้เป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ส่วนนี้นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ไปพูดคุยกับท่านผู้ใหญ่มาลีนะครับ เพื่อไปดูแปลงพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่บ้านเขาค้างคาวนะครับ ครับ ไปรับชมกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับอยู่ด้านหน้าผมนะครับ ก็คือท่านผู้ใหญ่มาลีบุตรขาวนะครับ ผู้ใหญ่บ้านคนเก่งของเรานะครับ ของบ้านหมู่ที่5นะครับ บ้านเขาค้างคาวท่านผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับได้ข่าวมาว่าหมู่ที่5นะครับ ได้มีโครงการสวนปันสุขเกิดขึ้น อยากให้ผู้ใหญ่เล่าถึงรายละเอียด แล้วก็พาเยี่ยมชมสถานที่ได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
โอเคครับ ครับ ส่วนนี้นะครับ เราจะไปเยี่ยมชมสถานที่กันเลยนะครับ ครับ แล้วสวนปันสุขที่ผู้ใหญ่ทำขึ้นมานี่ได้มีการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างไรบ้าง
ก็ได้ ดีมากเลยค่ะ ก็เริ่มจากตัวเราเองก่อน ผู้นำต้องทำก่อนค่ะ แล้วก็ทำให้มันเกิดผลและให้เกิดความเชื่อมั่น ค่ะ ก็ คนที่ว่างค่ะ ช่วงเช้าก่อนรับประทานอาหาร เช้าช่วงเย็นมีเวลาใครมีเมล็ดผัก มีต้นกล้าก็จะเอามาปลูกค่ะ เมื่อได้ผลผลิต เราก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันทำอาหารค่ะ เหลือจากทำอาหารเราก็แบ่งปันกัน และชาวบ้านก็ได้กลับไปทำ ในครอบครัวค่ะ ก็ประสบผลสำเร็จได้เลยทีเดียวจึง มีที่มาของคำว่าสวนปันสุขค่ะ
ครับเห็นไหมครับว่าการแก้ไขปัญหาความยากจน ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะครับ เพียงแต่เราต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนนะครับ แล้วค่อยๆขยายผล ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้แบ่งปันความสุขนะครับ เท่านี้ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ครับสำหรับโอกาสหน้านะครับ เราจะพาทุกท่านไปพบและพูดคุยกับ ผู้ให้การช่วยเหลือของเรานะครับ ในรูปแบบของบวรคือบ้านวัดและราชการนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าหน่วยงานต่างๆ เหล่านี้นะครับ ได้เข้ามามีบทบาทอย่างไรบ้าง ในการสนับสนุนและช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องชาวตำบลหัวถนนสำหรับวันนี้นะครับ ผมทีมงานพร้อมด้วยผู้ใหญ่มาลีนะครับ ต้องขอโอกาสลาเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ
น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ
รักเสมือนญาติ
รักแผ่นพื้นดิน
รักแหล่งหากิน
รักเจ้าแผ่นดิน